เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่มีหญิงสาววัย สิบหก ปี เดินทางมาพบกับหลวงพ่อจรัญ พร้อมด้วยสามีวัย เจ็ดสิบแปด ซึ่งไม่น่าจะเป็นสามีภรรยากันได้เลย การเดินทางมาพบหลวงพ่อจรัญก็เพราะโยมทั้งสองนั้นมีความต้องการที่จะสร้างสำนักวิปัสสนากรรมฐานให้ที่วัดอัมพวัน เมื่อหลวงพ่อถามถึงเหตุผลที่ต้องการจะสร้างสำนักวิปัสสนากรรมฐาน จึงได้ทราบความดังต่อไปนี้ ย้อนกลับไปเมื่อในอดีต ชายแก่ที่เป็นสามีชื่อในปุ่น ส่วนภรรยาชื่อนางสะอิง เมื่อสมัยที่ในปุ่นยังเป็นหนุ่มนั้นค่อนข้างเป็นคนมีฐานะ เมื่ออายุครบบวชพ่อแม่จึงจัดงานบวชให้ ซึ่งตัวของในปุ่นเองก็เป็นคนดีมีศีลธรรมมาก เมื่อได้บวชแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติศึกษาในพระธรรมวินัยเป็นอย่างดี ถึงขนาดสวดปาฏิโมกข์ได้ครบถ้วนเลยทีเดียว สามปีต่อมา